กันด้วยคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมก็แค่จะมาแจกตัวละครให้กับ FC คนหนึ่งที่เขาขอมานะครับ ซึ่งก็มีสองคนแหละ แต่คนหนึ่งผมถามว่าอยากได้ตัวอะไรเขาก็ไม่ตอบอีกคนหนึ่งบอกว่า ผมขอตัวในคอปปี้ตัวที่ผมไม่ได้ใช้และผมก็ได้ไปซื้อโกโจอีกร่างหนึ่งก็คือร่างตอนที่โดนโทจิ เสียบหัว เสียบคอ เสียบหัวไม่ตายได้ไงไม่รู้เห็นไหมเลือดยังอาบอยู่เลยลืมไปเปลี่ยนชุดมา โอเค นี่ ผมก็ได้เขียนไปว่าตามที่คุณขอ ตัวที่ผมจะไม่ใช้เหรอผมขอหาก่อนนะครับ ตัวไหนวะที่ผมไม่ได้ใช้ ผมก็อยากอันนี้จริง ผมก็อยากให้ตัวโหดๆนะ อ่ะ นี่ตัวนี้ผมไม่ได้ค่อยใช้ เพราะว่าผมยังไม่ลองใช้เลยอ่ะ นี่ครับน้องตัวที่ผมไม่ใช้ จัดไป ส่งไปเลย100คอย โอเค คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ บาย